ไหนโนจะเอาอะไรโนบอกแม่
ต่อการกำหนดทิศทางการบริหาร
เอาอะไรลูก
พื้นที่เวียงแก้วแห่งนี้
ตูดตูดจะเอาอะไร
ปรากฏว่าผมเข้าไปดูคนที่เข้าไปดู
ตูด จะเอาอะไรจะเอาอะไร
เขามาดูทุกคนตะลึง
หืมเขี่ยทำไม
เจอขนาดนี้เลยเหรอ
ขนมหนูก็กินแล้ว
กำแพงเวียงแก้ว
หืม
ส่วนใต้
เราจะกินทาโร่อีกเหรอเอาทาโร่ไหม
เหนือเกือบจะครบ
ไม่เอาทาโร่ให้ปะ มาเอาทาโร่มา หืมเอาทาโร่ไหม
กระทั่งใกล้จะปิดโครงการเนี่ย
เอาทาโร่ไหม
เจอว่า
ว้ายตะเอ๋
ก็มีรางระบายน้ำปูปิดหมดอะไร
ตะเอ๋ ตูด
ซึ่ง
ตะเอ๋
เราเห็นแล้วว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องกลับมานั่งคิดกันใหม่นะว่า
ไหน นี่ของใคร ของใครวะ
ทำได้
ของใครวะ
หรือเผื่อ
ไม่หยิบให้
คนศึกษาต่อแล้วก็พัฒนามันไปเป็นสวนสาธารณะ
อ้าว ตูดเอาไง
เสียงสะท้อนของภาคประชาชนเริ่มเปลี่ยนไป
เอาไหม กินไหมทาทาโร่อ่ะกินเปล่า
วิจารณ์อีกครั้ง
กินไหม
เพื่อทบทวนโครงการก่อสร้างสวนสาธารณะ
มามัม มามัม
ที่ได้มีการประกวดราคาก่อสร้างเสร็จสิ้นไปแล้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้ยังไม่มีการขุดค้นสำรวจทางโบราณคดีจนพบสิ่งล้ำค่าทางประวัติศาสตร์มากมายเช่นนี้ อย่างไรก็ตามข้อเรียกร้องของภาคประชาชนกลับยังไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้ เราอยากจะได้สวนสาธารณะประวัติศาสตร์ หรือเราอยากจะได้สวน
ของโปรดสโนว์เลยอันเนี้ย
ซึ่งสองคำนี้
เนี่ยของโปรดสโนว์
ถ้าสวนสาธารณะประวัติศาสตร์คือสวนสาธารณะแล้วก็มีโบราณสถานอะไรอยู่บ้างนั้นเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์แหละคนแต่การใช้งานคือเป็นสวนสาธารณะไปออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นสวนประวัติศาสตร์สาธารณะคือสวนเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์
ว้า ว
ของสาธารณชน
อยากดูหมากินขนม
คือจุดสำคัญที่ทำให้เมืองเชียงใหม่โด่งดังขึ้นมาเป็นเมืองมรดกโลกและคนจะแห่แหนกัน
โบเบหมดแล้ว
เมืองเชียงใหม่อย่างที่
โบเบ
มาก่อนเศรษฐกิจ
โบเบ
จะดีขึ้น
โบเบครับ
และแหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์มันจะยิ่งใหญ่มาก
โบเบครับ
ผมคิดว่าในเมื่อเราเคย